สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทาง Facebook และทาง YouTube ที่เคารพรักครับ ขอบคุณพี่น้องทาง Facebook และทาง YouTube ที่เคารพรักนะครับผมวันนี้ผมขออนุญาตนะครับ มาลงคลิปนะครับอีกรอบนะครับผมกับ Toyota Altis ปี สิบสี่ คันนี้นะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก จี นะครับผม เคยเป็นรถรับจ้างมาก่อนนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนประเภทจากรถรับจ้างมาเป็นรถบ้านแล้วนะครับผม มีเอกสารครบพร้อมโอนนะครับคันนี้ได้ยางใหม่สีเส้นนะครับ สีประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะมีรอยข่วนนะครับ อ่าเป็นบางจุดนะครับผม รถพร้อมขับทางไกลนะครับผมอ่าแบตเตอรี่ใหม่นะครับหม้อน้ำใหม่ นะครับน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนให้ใหม่หมดแล้วครับข้อจุดระเบิดหัวเทียนอะไรเราเปลี่ยนให้หมดแล้วนะครับผม ลูกค้าสามารถเอาไปใช้งานกันยาวๆได้เลยนะครับ มีบริการขับส่งทั่วประเทศนะครับผมหากลูกค้าต้องการนะครับ สามารถวิดีโอคอลได้หรือแอดไลน์มาที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หก นะครับ สามารถแอดไลน์มาได้ที่ ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หก นะครับผม ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่ ชื่นชอบกับจักรินรถมือสองนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับ เผื่อเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับกับรถราคาไม่แรงเกินนะครับผมตั้งราคาที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับลูกค้า จะสามารถเข้ามาชมที่บ้านก็ได้นะครับผม อ่าโอ้ผมลืมเอากุญแจมาตัวนี้มีกุญแจสำรองให้สองลูกนะครับผมอ่าส่วนคันนี้จะเป็นรถบ้านนะครับผมคันนี้ตั้งไว้ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ตัวนี้จะโอนให้ด้วยนะครับผมนะรวมโอนรวมส่งให้คันนี้ นะครับตัวนี้เป็นรถบ้านไม่เคยติดแก๊สนะครับคันนี้นะ ก็ฝากพี่น้องด้วยนะครับ อ่ามาคันนี้ต่อเหมือนเดิมนะครับ ตั้งราคาไว้ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อ่าถ้าหากท่านใดที่ยังไม่มีรถใช้ในครัวเรือนนะครับผม หรือไว้ไปส่งบุตรหลานไปโรงเรียนก็แนะนำคันนี้ได้เลยนะครับ เป็นเกียร์ออโต้แท้นะครับผมอ่าถุงลมนิรภัยซ้ายขวานะครับ อ่า ภาษีไม่ขาดนะครับลูกค้า ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผม นะครับ นี่นะครับ เป็นรถสองมือนะครับผมนะ นะครับ ไฟอะไรปกติตาไฟหน้าสวยนะครับตัวนี้ เล่มเอกสารครบโอนได้ทุกจังหวัดทั่วประเทศครับผมฝากกับพี่น้องนะครับผมถ้ายังไม่มีรถใช้นะครับผมนึกถึงจักรินรถมือสองด้วยนะครับ รถอยู่บ้านแต้ตำบลธาตุนะครับผมอำเภอรัตนบุรีคันนี้มีกล้องหน้ากล้องหลังให้ด้วยนะครับมีจอ Android ให้ด้วยนะครับผม อ่า <coughs> เป็นเครื่องดูโอนะครับผมบอดี้ใหญ่ตัวนี้จะเป็นบอดี้ใหญ่นะครับขับมันเหยียบมัน speed เร่งเต็มที่ใช้น้ำมันและ LPG สองระบบนะครับแก อ่า LPG นี่เพิ่งติดได้สองปีเองนะครับผม ก็ถังเหลืออายุอีกสิบปีนะครับผมใช้กันอีกยาวๆเลยนะครับผม ยางก็ใหม่สี่เส้นเลยเป็นยางปีนี้เลยนะครับผมนะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมเผื่อเป็นทางเลือกหนึ่งนะครับที่อ่าไม่ต้องการเป็นหนี้เป็นสินนะครับผมหรือท่านก็อ่าไม่มีงบเยอะเกินไปนะครับซื้อรถขนาดนี้ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทขับขี่ไปจอดไม่ต้องอายใครนะครับผมไม่ต้องเป็นหนี้ นะครับผมเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับซื้อรถให้แฟนหรือเป็นของขวัญให้แฟนวันเกิดก็ได้นะครับผม หรือขายข้าวได้เงินเยอะก็อย่าลืมมาอุดหนุนนะครับผมกับจักรินรถมือสองนะครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หกนะครับผม ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หกครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับ อ่าอย่าลืมนะครับผมช่วยอุดหนุนกันหน่อยนะครับผมนะ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับรถมีตัวตนนะครับผมสามารถวิดีโอคอลดูรถตัวจริงได้ขอบคุณทุกการติดตามครับผมสวัสดีครับ